สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง wartechzone ช่องที่พาคุณไปเจาะลึกเทคโนโลยีทางทหาร อาวุธยุทโธปกรณ์และระบบป้องกันที่ทันสมัยจากทั่วโลก ถ้าคุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับขีปนาวุธ ระบบอาวุธหรือเทคโนโลยีการทหารใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และแชร์คลิปของเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาไปดูหนึ่งในขีปนาวุธพื้นสู่อากาศที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก นั่นคือ ASTER สามสิบ ขีปนาวุธรุ่นล่าสุดที่ถูกพัฒนาให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นกว่าเดิมอย่างน่าทึ่ง มาดูกันว่าขีปนาวุธนี้มีจุดเด่นอะไร ทำไมหลายประเทศถึงให้ความสนใจและราคาของมันในปี สองพันยี่สิบหก อยู่ที่เท่าไหร่ ASTER สามสิบ เป็นขีปนาวุธภายใต้โครงการ Eurosam ซึ่งเป็นบริษัทร่วมทุนของฝรั่งเศสและอิตาลีถูกออกแบบมาเพื่อรับมือภัยคุกคามจากอากาศ เช่นเครื่องบินรบขีปนาวุธร่อนและขีปนาวุธทิ้งตัวในระยะปานกลาง โดยเฉพาะในเวอร์ชั่นปี สองพันยี่สิบหก ได้มีการปรับปรุงเทคโนโลยีให้ตอบสนองต่อภัยคุกคามที่ซับซ้อนมากขึ้น เช่นขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง ไฮเปอร์โซนิก และโดรนโจมตีแบบสวิตช์เบลด จุดเด่นของ ASTER สามสิบ รุ่น สองพันยี่สิบหก คือระบบเรดาร์ค้นหาเป้าหมายแบบ Active Radar Homing ซึ่งสามารถจับเป้าหมายได้ในระยะไกลกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร และมีความสามารถในการทำลายเป้าหมายได้แม่นยำแม้ในสภาวะสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ตัวขีปนาวุธมีความเร็วสูงถึงแมค สี่จุดห้า ทำให้สามารถเข้าถึงเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วและยากต่อการหลบหลีก นอกจากนั้น ASTER สามสิบ ยังสามารถติดตั้งบนเรือรบได้อีกด้วยไม่ว่าจะเป็นเรือฟริเกตหรือเรือพิฆาต ซึ่งทำให้มีความยืดหยุ่นในการใช้งานอย่างมาก หน่วยงานทางทหารในยุโรปเช่นฝรั่งเศสอิตาลีและสหราชอาณาจักรได้นำระบบนี้ไปใช้ป้องกันภัยทางอากาศบริเวณชายฝั่งและฐานทัพสำคัญ สำหรับในเวอร์ชั่นใหม่ปี สองพันยี่สิบหก นี้ได้มีการอัปเกรดระบบซอฟต์แวร์และระบบนำวิถีให้สามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามแบบ Swarm Attack หรือการโจมตีแบบกลุ่มได้ดีขึ้นอีกทั้งยังสามารถทำงานร่วมกับระบบป้องกันอื่นๆ อย่าง SAMP ที เอ็น จี ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มยิงขีปนาวุธรุ่นใหม่ของ Eurosam ทำให้เกิดการบูรณาการทางอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความสามารถในการติดตามและทำลายขีปนาวุธที่บินด้วยความเร็วสูง รวมถึงการรับมือโดรนรุ่นใหม่ทำให้ ASTER สามสิบ กลายเป็นหนึ่งในขีปนาวุธที่ได้รับความสนใจจากหลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และตะวันออกกลาง ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ซาอุดีอาระเบีย หรือแม้แต่สิงคโปร์ แล้วราคาของขีปนาวุธ ASTER สามสิบ ในปี สองพันยี่สิบหก เป็นเท่าไหร่กันแน่ จากรายงานขององค์การจัดซื้อจัดจ้างของรัฐบาลฝรั่งเศส ราคาขีปนาวุธ ASTER สามสิบเอ็ด ลูกอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า ถึง สาม ล้านยูโร หรือประมาณ เก้าสิบแปด ถึง หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านบาทไทยต่อหนึ่งลูกขึ้นอยู่กับสัญญาการผลิตและอุปกรณ์เสริมที่รวมอยู่ด้วย หากรวมกับระบบยิง SAMP ที เอ็น จี และเรดาร์อาราเบลราคาทั้งระบบหนึ่งชุดอาจสูงถึง เจ็ดร้อยห้าสิบถึงเก้าร้อยห้าสิบ ล้านบาทไทยต่อหนึ่งระบบซึ่งถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับความสามารถในการป้องกันภัยทางอากาศที่ครอบคลุมระยะไกลและตอบสนองได้รวดเร็ว อีกหนึ่งข้อดีที่น่าสนใจคือ ASTER-30 สามารถอัปเกรดได้ในอนาคตทั้งในด้านซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ โดยไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนระบบใหม่ทั้งหมด ซึ่งช่วยลดต้นทุนระยะยาวและสามารถปรับตัวตามเทคโนโลยีและภัยคุกคามที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว จากการที่หลายประเทศเริ่มให้ความสำคัญกับการป้องกันทางอากาศมากขึ้น โดยเฉพาะการรับมือกับขีปนาวุธและโดรนในสนามรบยุคใหม่ทำให้ ASTER-30 เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่งสำหรับกองทัพที่ต้องการระบบที่มีความแม่นยำ ตอบสนองเร็วและมีความยืดหยุ่นในการใช้งาน ขีปนาวุธ ASTER-30 ยังสามารถทำงานร่วมกับระบบ NATO ได้อย่างราบรื่น ซึ่งทำให้เหมาะสำหรับประเทศที่ต้องการเข้าร่วมระบบป้องกันร่วมของนาโตในอนาคต หรือประเทศพันธมิตรที่มีมาตรฐาน NATO อยู่แล้ว เมื่อดูจากคุณสมบัติโดยรวมไม่ว่าจะเป็นระยะยิงความเร็วความแม่นยำการเชื่อมต่อระบบและราคาต่อประสิทธิภาพ ASTER สามสิบ จึงเป็นหนึ่งในขีปนาวุธที่น่าจับตามองมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก และอาจกลายเป็นหัวใจหลักของระบบป้องกันทางอากาศในหลายประเทศในอนาคต แล้วคุณล่ะคิดอย่างไรกับขีปนาวุธ ASTER สามสิบ รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบหก คุ้มค่าหรือไม่หากประเทศไทยจะลงทุนกับระบบนี้ ลองคอมเมนต์ด้านล่างบอกความคิดเห็นของคุณได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง wartechzone ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ